Reading จะไม่ยากมากแต่ว่าที่ยากจะเป็นตัว grammar นะคะเพราะสอบ SAT เนี่ยเต็มเร็วมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะสอบเนี่ยก็ต้องรีบจองนะข้อสอบที่คนไทยออกเนี่ย grammar ก็คือยากกว่าของฝั่งต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดเป็น CU-AAT เนี่ยเลขยากมากๆนะคะแบบ choice สุดท้ายเลยเพราะว่าคือมันยากมากๆนะคะทุกคนถ้าเกิดแนะนำนะถ้าก็คือถูกกว่า SAT เยอะมาก สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับว่า CU-AAT กับ SAT เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ SAT เป็นข้อสอบที่ทางอเมริกันจัดขึ้นนะคะ ก็คือ College Board นั่นเอง แล้ว SAT เนี่ยสามารถเอาไปยื่นได้ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ SAT มีอายุทั้งหมด 2 ปีนะคะ ในประเทศไทยนะคะ SAT จะจัดสอบทั้งหมด 4 ครั้งต่อปีค่ะ โดยค่าสอบอยู่ที่ประมาณ 3,300 ถึง 3,400 บาทค่ะ SAT จะคิดคะแนนเป็นทั้งหมด 2 วิชา 4 ส่วนนะคะ ก็จะมาเริ่มที่ verbal นะคะ ก็จะเป็น reading ก่อนแล้วก็เป็น writing แล้วก็จะเป็น math calculator แล้วก็ no calculator นะคะ แต่ละ part เนี่ยคะแนนเต็มจะอยู่ที่ 800 นะคะ overall 1,600 ค่ะ ถ้าในฝั่งของ verbal นะคะ SAT จะวิเคราะห์เยอะกว่า แต่ว่า grammar เนี่ยจะไม่ได้ยากมาก แต่ถ้าเป็น CU-AAT อะค่ะ reading จะไม่ยากมาก แต่ว่าที่ยากจะเป็นตัว grammar นะคะ เพราะว่าคือ CU-AAT อะออกโดยคนไทย แล้วทีเนี้ยคนไทยอะค่อนข้างจะ strict แล้วก็ค่อนข้างจะ serious กับเรื่อง grammar อะไรอย่างนี้นะคะมุกก็เลยมองว่าถ้าเป็นข้อสอบฝั่ง grammar ฝั่งประเทศไทยยังไงมันก็แบบยากกว่าที่ไหนในโลกอยู่แล้วอะเพราะว่า เราจะแบบ ลองมองไปพวกแบบตามโรงเรียนไทยทั่วไปเงี้ยส่วนมากเขาก็จะแบบเน้น grammar กันมุกเลยมองว่าเออจุฬาแบบเป็นข้อสอบที่คนไทยออกเนี่ย grammar ก็คือยากกว่าของฝั่งต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ ส่วน SAT นะคะเราจะต้องจองผ่านทางเว็บของ College Board นะคะ ก็คือต้องจ่ายตังค์เป็นแบบออนไลน์ทุกอย่างทำในเว็บหมดเลยนะคะ ก็และที่สำคัญนะคะ รอบสอบ SAT เนี่ยเต็มเร็วมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะสอบเนี่ยก็ต้องรีบจองนะคะ เพราะว่า คือรอบสอบมันเต็มเร็วมากอะไม่งั้นอาจจะต้องรอเป็น waiting list นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าใครรู้ว่าจะสอบเดือนไหน หรือว่ามีplan อะไรไว้อะแนะนำว่าให้รีบไปจองนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเต็มนะคะ SAT ก็คือจัดสอบโดย College Board นะคะ ก็คือของฝั่งอเมริกา สนามสอบ SAT เนี่ยก็จะเป็นพวกโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าโรงเรียนที่เรียน 3 เทอมขึ้นไปนะคะ ในกรุงเทพก็มีหลายที่มาก และในต่างจังหวัดก็คือมีหลายที่มาก ก็คือสนามสอบ SAT มีเยอะมากนะคะทุกคน แต่ว่าเต็มเร็วมากๆเหมือนกันนะ คือมีเยอะก็จริงแต่ว่าเต็มเร็วมากนะคะ มากันที่ข้อดีข้อเสียของ SAT บ้างนะคะ ก็คือข้อเสียอย่างแรกนะของ SAT ก็คือสนามสอบเต็มเร็วมากๆนะคะ คืออย่างที่มุกบอกไปว่าเออสนามสอบมันเยอะจริงแหละ แต่ว่าคือสนามสอบที่แบบทุกคนต้องการแล้วแบบเออมันใกล้บ้านอย่างเงี้ย คือบางคนคือแบบต้องกดแบบต้องตื่นมากดเลยเงี้ย เพราะว่าสนามสอบ SAT เต็มเร็วมากนะคะ หรือไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะต้องรอเป็น waiting list ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ข้อเสียอย่างก็คือราคาสอบค่อนข้างสูงนะคะ เมื่อเทียบกับพวกแบบเมื่อเทียบกับ CU-AAT แล้วอะเมื่อเทียบกับข้อสอบของประเทศไทยแล้วอะราคาสอบ SAT ก็คือค่อนข้างสูงนะ มันจะประมาณแบบ 3,300 3,400 ประมาณนี้นะคะ เรามากันที่ข้อดีของ SAT บ้างนะคะ ก็คือ SAT เนี่ยสามารถยื่นได้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้แบบโอ้โหหลายมหาลัยในไทยมากๆเลยนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ SAT นะคะ ก็คือเนื้อหา math ของ SAT อะค่ะ มันจะมาจากพวก ม.ต้นเป็นส่วนใหญ่แต่อาจจะมีมาจากแบบม.4 เทอม1ม.4 เทอม2บ้างอะไรประมาณนั้นนะคะประปรายแต่ว่าส่วนมากก็จะมาจากเนื้อหาม.ต้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือ CU-AAT ค่ะ CU-AAT เนี่ยเป็นข้อสอบที่ทางจุฬาลงกรณ์จัดขึ้นนะคะ แล้วก็ CU-AAT เนี่ยสามารถยื่นได้แค่พวกคณะที่เป็นอินเตอร์หรือว่าคณะที่เป็นนานาชาติของทางจุฬาเท่านั้นค่ะ สิ่งที่เหมือนกันนะคะก็คือ CU-AAT กับ SAT เนี่ยก็เป็นข้อสอบ multiple choice เหมือนกัน คิดคะแนนเหมือนกันแล้วก็แนวโจทย์คล้ายๆกันค่ะ CU-AAT นะคะจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 วิชาแล้วก็แบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ วิชาละ 800 คะแนนนะคะ overall ก็อยู่ที่ 1,600 เหมือนกับ SAT ค่ะ แต่ว่าที่ต่างก็คือเขาจะไม่ได้แบ่งเป็น4 section เหมือนของ SAT นะคะ CU-AAT จะมีแค่2 section แล้วก็ CU-AAT เนี่ยเอาเลขขึ้นก่อนนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ คือถ้าเอาจากความรู้สึกมุกจริงๆอ่ะมุกรู้สึกว่าทุกคนอ่ะสามารถเตรียม SAT แล้วก็ไปสอบ CU-AAT ด้วยได้นะคะ เหมือนกับว่าคือเตรียมเนื้อหาไปแล้วก็ไปสอบทั้ง2อย่าง เพราะว่าคือมันไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น มันจะต่างกันแค่ความยากง่ายนะคะ เช่นแบบ SAT อย่างเงี้ยอังกฤษจะยากกว่า CU-AAT นะคะ ถ้าเกิดเป็น CU-AAT เนี่ยเลขยากมากๆนะคะ เดี๋ยวมุกจะขึ้นหัวข้อไว้ให้ว่า อันนี้เป็นหัวข้อที่เราไปรวมๆมาว่าแบบCU-AAT ออกอะไรบ้างประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าคืออย่างที่แบบทุกคนคือลองไปถามคนที่เคยสอบได้เลยว่า CU-AAT อะเลขยากกว่า SAT มากๆนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือจริงๆมุกอยากจะบอกว่า CU-AAT อะมันเหมาะสำหรับเด็กม.6 ที่สนามสอบ SAT เต็มแล้ว หรือว่าแบบเวลามันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ถึงจะไปสอบ CU-AAT เพราะว่าคือ CU-AAT อะมันแทบจะเป็นแบบ choice สุดท้ายเลยเพราะว่าคือมันยากมากๆเลยค่ะทุกคนถ้าเกิดแนะนำนะ ถ้าเกิดใครยังแบบอยู่ม.4 ม.5 ยังมีเวลาเตรียมตัวไป SAT เถอะค่ะ เพราะว่ามันสามารถยื่นได้เยอะกว่าด้วยแล้วมันก็แบบมีความง่ายกว่าประมาณนั้นค่ะ CU-AAT จะสอบทั้งหมด 5 ครั้งต่อปีนะคะ เดี๋ยวมุกจะขึ้นเว็บไซต์ไว้ให้นะคะ ว่าทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปสมัครสอบ CU-AAT ได้ที่เว็บนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่าสอบ CU-AAT เนี่ยจะอยู่ที่ 1,330 บาทต่อ 1 ครั้งนะคะ ถ้าเทียบกันก็คือถูกกว่า SAT เยอะมากนะคะ CU-AAT จะรอผลทั้งหมด 3 สัปดาห์นะคะ แล้วก็คะแนน CU-AAT สามารถเก็บไว้ทั้งหมด 2 ปีค่ะ และความต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ CU-AAT เนี่ยเขาจะเปิดรับสมัครให้สอบเนี่ยประมาณ 1-2 สัปดาห์ก่อนหน้าเดือนที่จะสอบนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราอยากจะสอบเดือนมกราค่ะ เขาก็จะมีวันที่บอกว่าแบบเราจะสอบวันที่เท่าไหร่ของเดือนมกราแล้วก็อาจจะรับก่อนหน้านั้นนะคะ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ก่อนสอบรอบนั้นค่ะ ก็จะไม่เหมือนกับ SAT ที่ SAT มันจะต้องแบบโอ้โหแบบจองกันเป็นเดือนๆเลย อันนี้ก็จะเป็นความต่างอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับ SAT แล้วก็ CU-AAT เรามากันที่ข้อดีข้อเสียของ CU-AAT บ้างนะคะ CU-AAT เนี่ยข้อดีอย่างแรกก็คือ1ก็คือราคามันไม่สูงมากนะคะ เมื่อแบบเราเทียบกับ SAT อย่างเงี้ยราคาก็คือต่างกันหลายพันเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นข้อเสียนะคะ ข้อเสียอย่างแรกก็คือ CU-AAT อ่ะมันใช้ได้แค่กับจุฬาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าชื่อก็บอกแล้วว่าแบบCU-AAT อะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้แค่กับจุฬาอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเป็น SAT อะคือมันใช้ได้แบบ โอ้โห ทั่วโลกก็คือต่างประเทศอย่างเงี้ยก็รับ SAT แล้วก็ในประเทศเงี้ยก็หลายมหาลัยมากๆที่รับ SAT นะคะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ได้บอกไปแล้วนะคะ ก็คือเนื้อหา math เนี่ยยากกว่า SAT มากๆเลยนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวมุกจะลองขึ้นเนื้อหาของทั้ง 2 วิชาใน CU-AAT ไว้ให้นะคะ ว่าทั้ง Math แล้วก็ Verbal เนี่ยเขาออกอะไรบ้างนะคะเผื่อทุกคนจะลองเอาไปเทียบกับ SAT ว่ามันมีความต่างกันยังไงบ้าง ความยากง่ายของมันต่างกันยังไงบ้างเผื่อทุกคนจะเอามา adapt ใช้ด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นทั้ง SAT แล้วก็ CU-AAT เนี่ยมันต่างกันยังไงที่มุกรวบรวมมาให้ทุกคนนะคะ ก็ขอให้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย